ได้ผัวฝรั่งรวยล้นฟ้าแต่หาความสุขไม่ได้ ถึงจะได้ผัวรวยเป็นฝรั่งที่ รวยมีเงินมีทองให้เราได้ทุกอย่าง แต่หาความสุขไม่ได้ เพราะสังคมของเขาเราเข้ากับเขาไม่ได้นะคะและหนึ่งสิ่งการที่ ไม่เป็นตัวตนของตัวเองเนาะ มันก็ไม่มีความสุข นะชีวิตเจอมากับตัว มีเงินใช้อย่างฟุ่มเฟือยอยากเล่นอยากเข้าคาสิโนก็เข้านะคะอยากทำอะไรก็ทำสุดท้ายใช้เวลาสิ้นเปลืองในมุมที่ไม่ดีนะคะในตอนนั้นเนาะ และ ก็ไม่มีความสุขฝรั่งเหมือนจะตามใจแต่ความใส่ใจไม่มีนะ ความรักความละมุน แรกๆตอนที่ได้เขาใหม่ๆบอกเลยโว้ยโชคดีสร้างบ้านทันทีราคา2 ล้านเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะซื้อที่นาใช้หนี้ให้พ่อแม่แล้วก็ออกรถกระบะคันหนึ่งนะส่งเงินเดือนให้แม่ เดือนละ 50,000 เนาะไม่ว่าเลยงานไม่ให้ทำให้แต่งตัวสวยๆออกสังคมฝรั่งนะคะแต่งตัวเลิศๆให้ เอาเหมือนกับเอาเราเป็นตุ๊กตาให้ไปให้เขาได้ดูได้มองว่าสวย ฝึกสอนให้เรียนภาษาอังกฤษก็เก่งเก่งนะคะไปได้เนาะและสังคมเริ่มต้นเหมือนอวดเหมือนตุ๊กตา และพอเขาเมาแล้วสนุกสนานเฮฮาพูดคุยหัวเราะกันเราไม่มีคุณค่าในตรงนั้น แรกๆก็ทำใจดื่มบ้างเฮบ้างพาเขาจอยบ้างพอผ่านพ้นไป3 ปี 4 ปีมันความรู้สึกตรงนั้นมันอิ่มตัวนี่แหละเขาเรียกชีวิตว่า ยามไม่มีเงินดิ้นรนหาเงินยายจ๋าเอ้ยนะคะแต่พอได้เงินมาพออยู่กับคำว่าเงินและสังคมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วความสุขมันไม่ใช่ก็เริ่มทะเลาะกับสามีว่าเนี่ยขอเวลาได้ไหม วันนี้ฉันไม่อยากไปไหนนะคะอยากอยู่ด้วยกันแต่เขาก็เป็นสังคมในตอนนั้นเนาะมันเป็นอะไรที่ ปวดในหัวใจนะคะพอถึงเวลาเรียกร้องสิ่งที่ขาดแล้วมันไม่ได้ เนาะสุดท้ายก็เลิกลากันตอนเลิกลากับผัวบอกเลยนะโอ้ลำพองใจมาก เพราะว่าเหมือนกับใช้ชีวิตหรูอร่าเต็มที่แล้วเนาะอยากมีใครสักคนที่ดูแลแล้วใส่ใจ ไม่ใช่เห็นเราเป็นแค่ ทาสเงินแล้วสั่งทำนู่นที่นั่นไม่อยากไปก็ต้องฝืนนะคะในหัวใจในตอนนั้นเนาะ ก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งเช่นกันอันนี้ก็โอ้โหรักแบบกัดก้อนเกลือเราก็ต้องดิ้นรนนะคะสู้ไปด้วยกัน <laughs> มันไม่มีอะไรสมดุลเลยยายจ๋าเอ้ยนะ ตอนก่อนได้ผัวฝรั่ง มีผัวไทยมาก่อน โชคดีไม่มีลูกนะ ก็ถือว่าเป็นคนดื้อคนหนึ่งเนาะมาได้ผัวคนนี้ก็ถือว่ากว่าจะได้ผัวเป็นตัวตนก็ไม่ใช่ง่ายนะอยากได้รวยอยากได้ดี อยากได้สบาย อยากได้เวอร์วังอะไรงาน มันก็ได้ แต่พอผ่านจากตรงนั้นมาอีกทีนึงกลับมามองว่าความสุขมันไม่ได้วัดที่ได้ผัวฝรั่งรวยนะคะมันมีความดีและความใส่ใจ และสิ่งที่เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ตัดปัญหาไม่พูดอะอย่าเคลียร์อะไรเคลียร์ไป อะไรอะไรไปนะคะมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ยากเนาะหลายคนบอกว่าเธอโชคดีทำไมเธอไม่รักษาไว้ แต่ความรู้สึกอยู่ในจุดนั้น ตอนแรกก็มองว่าตัวเองโชคดีในมุมคำว่าเงิน แต่ตัวเองขาดความสุขนะความอบอุ่น และฝรั่งรวยเขามีสังคมแบบว่ามั่วเรื่องนี้นะคะเป็นคู่เปลี่ยนกันเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝืนมากแต่ก็ได้ลุยไปกับเขา แต่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ชอบสไตล์นั้นแกว่างี้นะคะเออเนาะเขาเรียกอะไรอะปาร์ตี้ <laughs> ปาร์ตี้เล่นเกมบนเตียงหมู่นะคะนั่นคือสิ่งที่เราเลือกถอยออกมา ฝรั่งเขาก็เหมือนไม่ได้แคร์อะไร เพราะว่าเขาเป็นคนมีเงินที่หาผู้หญิงได้ง่าย <coughs> เนาะพอผ่านพ้นมาก็มาเจออันนี้บอกเลยว่ากลับไปเอาผู้ชายไทย ได้เงินก็หอบไปอยู่นะ เลิกลาจากเขาเขาก็ให้นะ ไปได้ผู้ชายไทย ก็ทีแรกก็มีความสุขเรามีเงินทีนี้จากเราเคยได้รับเงินจากฝรั่งมาเจือจูนของเรานะ เต็มที่เต็มที่อ่ะอิ่มตัวเราไม่พอใจ ได้หอบเงินไปก็ไปได้แฟนไทยนะคะเนาะก็มีความสุขขั้นต้นสุดท้ายพอเงินหมด อ้าวเนาะชีวิตนะตอนนี้ก็เลิกกับผัวไทยแฟนไทยผู้ชายไทยเนาะไม่เรียกว่าผัวนะคะมาแล้วนะคะตอนนี้ก็มาเริ่มต้นฝรั่งใหม่ เช่นกันก็ได้อายุไล่เลี่ยกัน ตอนนี้ก็ 41 ฝรั่งก็ 42 มาที่นี่มาอยู่ที่นี่ก็มาทำงานนะคะก็ถือว่าดีขึ้น ก็บวกลบคูณหารชีวิตผ่านมาหมดละเริงเหลิงเงินใช้เยอะมีเยอะมาก็มากมายนะคะแล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายก็ผ่านมาแล้ว สุดท้ายคนนี้ก็ถือว่าโอเค คุยกันแบบเคลียร์อเมริกันแชร์มาทำงานเราเคยอยู่ยุโรปเนาะทำงานช่วยเหลือกันนะคะตอนนี้อยู่กับเจ้านี้มาก็ 4 ปีแล้ว ความสุขที่แท้จริง วันนี้ไม่เสียใจนะ กับการที่เราเลือกผู้ชายคนนี้ วันนี้ไม่เสียดายนะ ที่ฝากบอกยายจ๋าใครจะด่าใครจะว่าโง่หรือสารพัดก็ตาม แต่นี่มันเป็นชีวิตจริงนะคะที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ วันนี้ได้ผัวฝรั่งที่อยู่อพาร์ตเมนต์ทำงานช่วยกันนะคะ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเที่ยวเที่ยวด้วยกันดื่มด้วยกันเฮฮาด้วยกันทำงานร่วมบ้านด้วยกัน มันก็เป็นชีวิตที่ เพียงพอแล้วเรียกร้องหา นะคะต่างคนต่างแชร์ต่างคนต่างใส่ใจ การเหนื่อยแรงกายนะ กับความรู้สึก ที่เราอยากได้นะตอนที่ได้ผัวรวยก็คือความใส่ใจของผัว มันไม่ได้นะคะแล้วทีนี้พอมาเจอผัวไทยเขาใส่ใจแต่เขาไม่มีเงินเราต้องเป็นคนดูแลนะคะสุดท้ายก็หมดไปพอมาเจอเจ้านี้ต่างคนต่างบวก 50-50 ถือว่ามีความสุขแต่ชีวิตคนเราก็ไม่ได้วัดว่าจะอยู่กันรอดไปถึงไหนเอาเท่าที่เราทำได้นะคะ จริงๆชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนแต่วันนี้ก็ได้สติทั้งสองอย่างอย่างน้อยชีวิต <laughs> ที่ผ่านมารวยก็ผ่านมาละเป็น ตุ๊กตาหน้ารถก็ผ่านมาละนะฮะเป็นสายเปย์ที่เลี้ยงผู้ชายก็ผ่านมาละนะตอนนี้มาเจออเมริกันแซแต่กลับถูกใจนะและมีความสุขก็ขอว่าให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นฝากถึงทุกๆคนไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนคำว่าผัวรวยเนาะอยู่ในทาสเงินเราคิดว่าไม่เป็นไรฉันทนได้เงินเงินเงินเพียงอย่างเดียวนะสุดท้ายเราก็ไม่มีความสุขความสุขมันไม่ได้ยึดติดอยู่ที่เงิน 100% แต่ขาดเลยก็ไม่ได้นะคะขาดเลยก็ไม่ได้เพราะชีวิตมันก็ต้องจุนเจือไป ถ้ามีพอดี พอใช้ นะแล้วได้ความเข้าใจอันนี้คือชีวิตคู่ณปัจจุบันนี้ที่เจอกับแฟนฝรั่งอายุเท่ากันนะคะเที่ยวเมืองไทยทุกปีเนาะส่งเงินแม่ ตอนนี้ตั้งแต่ไปอยู่เมืองไทยเนาะแล้วก็ได้ผัวใหม่เนี่ยก็คือไม่ส่งเพราะว่าสิ่งที่สร้างไว้ให้แม่ก็เยอะแล้วก็ตอนก่อนที่จะก้าวมาเอาผัวฝรั่งนี้ก็ขาย ที่ผืนหนึ่งเพื่อที่จะเอาเงินกองไว้ตรงนั้นเพื่อที่จะเอาไว้ให้กับ ตายายก็บอกเลยว่ามาอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ส่งเงินให้แม่นะเพราะมีเงินก้อนกองไว้ในบัญชีไทยแล้วก็ค่อยทยอยให้ก็คือให้ตรงนั้นไม่ได้เอาตรงนี้ไปร่วม ปัญหาแก้ไขด้วยเงินก็จริง นะแต่ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะตัวเราสร้างขึ้น เนาะแล้วมันใหญ่โตขึ้นแล้วเราตามแก้ไม่ไหวนั่นคือจุดปัจจัยที่ผ่านมามาวันนี้พอถอยตัวเองมาทำตัวเล็กลงนะคะจากเลิศหรูมาเลี้ยงผู้ชายจากเลี้ยงผู้ชายจนหมดตัวมาเริ่มต้นใหม่ เดินควบคู่กับเขาไป บอกเลยว่าชีวิตนี้แหละชีวิตที่รู้สึกว่า หนึ่งมันท้าทายสองมันได้ใจนะสามมันได้ลุ้น สี่มันได้สู้กันฟันจมฟันพูดได้เต็มที่ระหว่างเขาและเรานะฮะอ่ะลองพินิจพิจารณาดูเด้อสาวๆเอ้ยอันนี้เล่าสู่กันฟังนะขอบคุณยายจ๋าที่เอาไปเผยแพร่เนาะก็ใครจะด่าใครจะย่ำหรือยังไงเอาที่สบายใจเพราะกล้าที่จะฝากเรื่องให้ยายจ๋าเล่า ก็ไม่กลัว นะที่จะโดนด่านะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่แหละคำว่าชีวิตพี่น้องเอ้ยนะส่งรูปมาให้ด้วยนี่แหละคำว่าชีวิต มันไม่มีเมืองพอในเมืองพลนะถ้าเราตั้งสติดึงสติเนาะ วางแผนชีวิตได้ไม่ลงตัวไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนก็ลำบากนะมีเงินเยอะละเริงอย่างน้อยก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยพี่เขาน้องเขาก็ถือว่าโชคดีได้สัมผัสทุกสถานะของชีวิตนะสุดท้ายแล้วพอมันลงตัวอยู่ตัว เราจะรู้ ของชีวิตความเป็นจริงว่าเราต้องการอะไรนะคะแต่ตอนวิ่งเนี่ยโหยหาเนี่ยเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นในมุมมองนะอยากได้เงินก่อนละเป็นขั้นต้นพอมีเงินแล้วพื้นฐานเราก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีสติที่วางแผนคำว่าเงินในมือเรามันก็พังไปได้ด้วยตัวเราเช่นกันไม่โทษใครไม่ ติว่าใครนะคะอันนี้เขาเรียกว่า นักเลงพอรับและคุยเล่าสู่กันฟังในมุมผิดพลาดของตัวเอง เนาะคิดเห็นเป็นยังไงเนาะใครเจอแบบไหนก็มาเสริมมาเติมให้ด้วยพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อนี่ถ่ายรูปคุณนายมาให้ดูแล้วยังถ่ายรูปแบบ นะ ฝรั่งคนแรกโอ้เลิศจริงนะ ผัวไทยนะคะหนุ่มไทยเนาะ ธรรมดาละไม่ไหม้เนื้อหอมเมียฝรั่งยาไปเนาะเงินหลายนะ ก็เด็กน้อยเนาะก็ธรรมดานะฮะแต่คนปัจจุบันอายุไล่เลี่ยกัน แล้วหน้าคือกันเด้นี่ถ้าอีเป็นเนื้อคู่เพิ่นแท้ละพี่น้องเว้ยอยากโสให้เบิ่งเด้แต่ก็บ่ได้เด้อเฉพาะยายจ๋า <laughs> ว่าแล้วก็ไปจ้า